คำเตือนการตัดต่อทั้งหมดภายในคลิปจะมีแค่ในคลิปนี้เพราะคนทำขี้เกียจแล้ว
คำเตือนการตัดต่อทั้งหมดภายในคลิปจะมีแค่ในคลิปนี้เพราะคนทำขี้เกียจแล้ว
เฮ้อ และนี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เห็น intro นี้สินะ
ห้ามอะไร เข้าประเด็นสิ
ฮะโอเค โอเค โอเค เอาล่ะ ก็อย่างแรกเลยเราก็มีการเปลี่ยนโปรแกรมอัดคลิปแล้ว ตอนนี้เสียงเราก็จะไม่เน่าละ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ากรอบของภาพปกคลิปแต่ละสีคืออะไร ก็จะบอกไว้เลยว่า สีฟ้าคือคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับช่องเป็นส่วนใหญ่ ส่วนสีเขียวก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ไม่มีคำหยาบ สีส้มก็จะเป็นคอนเทนต์ที่มีคำหยาบไม่รุนแรงมาก และก็สีแดงคอนเทนต์ที่มีคำหยาบไร้ขอบเขต เอาละก็คงจะหมดแล้วแหละ
อืมใช่ จบคลิปแล้ว ไปเล่นเกมกันเถอะ
โอเค โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าทำให้ดีกว่านี้แล้วกัน ภาพเขากระจอก
ขี้โม้
ขอบคุณที่ดูจนจบ คลิปหน้าต้องดีกว่านี้ มั้งนะ